สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพรีวิวแกะกล่องนะครับ สินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ Infinix วันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว Infinix Hot สิบเอ็ด Play นะครับ นี่เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ Infinix เลยสำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่มีวางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไป ถ้าใครจะไปหาซื้อแถวบ้านบอกก็เลยว่ามีวางจำหน่ายอย่างแน่นอน บางคนอาจจะไม่กล้าสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์เนาะก็ไปหาซื้อแถวบ้านกันได้เลย โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเจ้าตัว Infinix Hot สิบเอ็ด Play ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกัน มาดูกันสิว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่าเปิดกล่องออกมาเราก็จะเจอกับตัวเครื่อง Infinix Hot สิบเอ็ด Play นะครับ บนซองพลาสติกเนี่ยแจ้งสเปคคร่าวๆ ในเรื่องของหน้าจอเนี่ยใช้จอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ แล้วก็ขนาดของหน้าจอคือใหญ่เลยนะอยู่ที่ หกจุดแปดสอง นิ้ว ความละเอียดหน้าจอเป็น เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างที่จะให้มาเยอะเลยทีเดียวอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ เหมือนเดิมยังคงมี power marathon มาช่วยในเรื่องของการจัดการแบตเตอรี่ให้กับตัวเครื่องด้วย ในส่วนของชิปเซตนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับชิปเซต MediaTek Helio จี สามสิบห้า นะครับ ก็อาจจะไม่ได้แบบว่ามาทางเกมจ๋าๆนะ ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด ทุกคน โอเค เรามาดูกันที่ภายในกล่องกันหน่อย เขาให้อะไรเรามาบ้าง เปิดออกมานะครับ เจอเข็มจิ้มซิมก่อนเลยอันดับแรกนะ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้ ในส่วนของเคสนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานพลาสติกแข็งนะ ตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมว่าถ้าเป็นพวก ที พี ยู เนี่ยน่าจะสามารถตอบโจทย์ได้ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี นะครับ ในส่วนของสาย ยู เอส บี เฮ้ย <laughs> ตัวนี้นะฮะยังคงเป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี อยู่นะครับ โอ้โห ตอนแรกผมก็ใจว่าน่าจะมาเป็น Type C นะ ในส่วนของอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ ขาปลั๊กเนี่ยจะเป็นแบบกลมนะ เรามาดูกันว่าเขาสามารถจ่ายไฟได้เท่าไหร่ ตัวนี้การจ่ายไฟจะอยู่ที่ ห้าโวลต์ สอง เอ นะครับ หรือประมาณ สิบ วัตต์ นั่นก็แสดงว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่น่าจะรองรับชาร์จเร็วแต่อย่างใดนะครับ มาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนเลย สีที่ผมถืออยู่นี้นะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ฝาหลังของเขาจะมีการเคลือบเงามาให้ด้วย แล้วก็ลวดลายกราฟิกเนี่ยค่อนข้างที่จะเท่นะ ไม่ค่อยเหมือนใครเลยนะครับ เวลาที่โดนแสงก็รู้สึกว่าสวยงามดีทีเดียวทุกคน ในส่วนของโมเดลกล้องนะครับ จะเป็นทรงลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีตัวสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังตัวเครื่อง ส่วนสีที่สองจะเป็นสี blue นะครับ สี blue เนี่ยจะมีการไล่เฉดสีด้วยนะครับ ทุกคนด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่เฉดสีขึ้นมา เป็นสีฟ้าอ่อนๆ จนกลายเป็นสีเทาที่อยู่ด้านบนนะครับ เพื่อนๆชอบสีไหนมากกว่ากันเนี่ย ถ้าเป็นผมนะ ผมชอบตัวสี blue มากกว่านะครับ มีการไล่เฉดสีด้วย แล้วก็มีการเคลือบเงามาให้เหมือนเดิมนะครับ เอามาเปรียบเทียบกันหน่อยนะครับ ระหว่างสองสี สีดำกับสี blue นะครับ ก็ให้ความรู้สึกว่าสวยงามไปคนละแบบนะ มาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อย เริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องแล้วกัน ฝั่งซ้ายมือสุดจะเป็นไมค์สนทนานะครับ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จ น่าเสียดายนิดนึง ตัวนี้ยังคงเป็นพอร์ต micro ยู เอส บี นะ แล้วก็จะมีช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่ม volume บวก volume ลบ แล้วก็จะมีปุ่ม power ส่วนด้านบนของตัวเครื่องไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ด เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่ารุ่นนี้สามารถใส่ได้กี่ซิมกี่เมมนะครับ สำหรับรุ่นนี้การใส่ซิมเนี่ยสามารถใส่ได้แบบ สาม สล็อตนะครับ นั่นก็คือ สอง ซิมนาโนบวกกับ หนึ่ง Memory Card นั่นเอง มาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันหน่อยนะครับ การดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยยังคงเป็นแบบเดิมนะครับ นั่นก็คือหน้าจอแบบหยดน้ำนั่นเอง ชนิดของหน้าจอรุ่นนี้ใช้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ขนาดของหน้าจอถือว่าใหญ่มากนะ ตัวนี้อยู่ที่ หกจุดแปดสอง นิ้วนะครับ ความละเอียดหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้ยังคงเป็น เอช ดี Plus นะครับ ยังไม่ใช่ Full เอช ดี Plus แต่อย่างใดนะ ในส่วนของสีสันหน้าจอนะครับ ความสว่างของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เหมาะกับการใช้ภายในบ้านภายในอาคารอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ นี่คือเร่งแสงจนสุดนะครับ มันจะได้ประมาณนี้นะ อาจจะไม่ได้เหมาะกับการไปใช้ด้านนอกไปใช้กลางแจ้ง ถ้าจะเอาไปวิ่งแก๊ปแพนด้าอะไรพวกนี้นะฮะ อาจจะยังไม่ได้เหมาะทุกคน เพราะว่าแสงของหน้าจอเนี่ยอาจจะยังสู้แสงได้ไม่ดีมากนัก มาดูกันที่อัตรา refresh rate ของหน้าจอกันหน่อยนะครับ สำหรับรุ่นนี้จะเป็นระดับเริ่มต้นนะครับ นั่นก็คือจอเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเอง หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยอัตรสในการไถจะประมาณนี้นะครับ อ่า อาจจะไม่ได้ลื่นมากทุกคน มาดูกันที่การเล่นแอป TikTok กันหน่อยนะครับ สีสันของหน้าจอผมถือว่าก็พอดูได้นะ ดูภายในอาคารเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่อยู่แล้วทุกคน <laughs> ไอ้ยะ <laughs> มาเทสการดู YouTube กันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับฮาร์ดแวร์ของเขาเนี่ยสามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะ แต่มันก็จะมีเป็นบางคลิปเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นคลิปเนี้ยที่เขาสามารถที่จะปรับความละเอียดของหน้าจอนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถดู YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยนะครับ เรามาดูกันที่สีสันของหน้าจอกันหน่อย อันนี้คือขยายดูจนเต็มหน้าจอนะครับ ถ้าเราอยากจะให้จอของเราเนี่ยมีความสว่างมากกว่านี้ สีสดสีเข้มมากกว่านี้ก็เพิ่มแสงได้นะ อันนี้เร่งจนสุดเลยละกัน อ่า ถ้าเป็นแบบนี้สีสันของหน้าจอของเรามันก็จะสว่างขึ้น สีสดขึ้นนะครับ เวลาเอียงเป็นไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะครับ อาจจะมีมืดๆบ้างบริเวณขอบๆประมาณนี้เนาะ ตรงนี้นะฮะ เวลาเอียงก็จะมีมืดๆหน่อยนึง ดูตรงๆแบบนี้นี่แหละ เหมาะกับการดูภายในบ้านภายในอาคารนะครับ ถ้าออกไปด้านนอกเนี่ยผมคิดว่าจอมันน่าจะสู้แสงไม่ได้นะ มาดูกันในส่วนของ ซี พี ยู กันบ้างนะครับ สำหรับรุ่นนี้เลือกใช้เป็นของ MediaTek Helio จี สามสิบห้า นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่เน้นเกมจ๋าๆนะ มันเหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปซะมากกว่า การ์ดจอเลือกใช้เป็นของ Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ นะครับ ในส่วนของ แรม เนี่ย รุ่นนี้มาพร้อมกับ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กิกนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ มี Power Marathon มาช่วยจัดการในเรื่องของแบตเตอรี่ให้เราด้วย ในส่วนของเวอร์ชัน Android รุ่นนี้มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด นะครับ ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ย ตัวนี้ความละเอียดจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล กล้องหลังอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีกล้องอีกหนึ่งตัวนะครับ จะเป็น เอ ไอ Lens นั่นเองนะฮะ ก็คือว่ามีกล้องมาให้ใช้งานทั้งหมด สอง ตัวนะฮะ ในส่วนของเวอร์ชัน XOS เนี่ย ตัวนี้ยังคงเป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดหกจุดศูนย์ นะครับ ยังไม่ใช่เวอร์ชันสิบ นะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นตัว เอ่อ Note อีเลฟเว่น เอส นะครับ ได้ใช้พวก ยู ไอ ใหม่ๆ แต่ว่าตัวนี้พวก ยู ไอ เนี่ยยังคงเป็นหน้าตาเดิมๆอยู่นะครับ มาดูกันที่เมนูการถ่ายรูปกันหน่อยนะครับ มีฟังก์ชันอะไรมาให้เราใช้งานกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยจะเป็นหมวดเคลื่อนไหวช้านะ แล้วก็จะมีหมวดวิดีโอนะครับ ความละเอียดสูงสุดเนี่ยที่สามารถถ่ายได้จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ แล้วก็จะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สี่ร้อยแปดสิบ พี ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของวิดีโอกล้องหน้ามาดูกันหน่อยนะครับ วิดีโอกล้องหน้าเนี่ยสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เช่นเดียวกันนะครับ หมวดหมู่ต่อมาจะเป็น เอ ไอ Cam นะครับ เอ ไอ Cam เนี่ยก็มี เอช ดี อาร์ มาให้เราใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวกฟิลเตอร์ต่างๆ มาให้เราใช้งานเหมือนเดิม สลับมาที่กล้องหน้ากันหน่อยนะครับอ่าตัวนี้เขามี เอ ไอ ที่สามารถระบุซีนต่างๆได้นะ เมื่อกี้จะขึ้นว่าเป็นรูปบุคคลนะครับ เอ ไอ Cam ก็จะมีฟิลเตอร์ต่างๆ มาใช้งานเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาดูกันในส่วนของหมวด Beauty กันหน่อย หมวด Beauty ตัวนี้ปรับอะไรได้บ้าง ก็จะเป็นการปรับค่าความเนียนนะครับ ได้ทั้งหมด สาม ระดับเนาะ มาดูกันหน่อยนะครับว่าปรับรูปแบบของใบหน้าได้ไหมก็ได้นะครับ จะเป็นพวกปรับผิวเนียน ปรับรูปแบบของใบหน้าให้มีขนาดที่เพียวเล็กลงอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ปรับดวงตานะครับ รูปบุคคลนะฮะ นั่นก็คือการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นเอง แล้วก็ถ่ายภาพ เอ อาร์ ได้นะครับ พวกสติกเกอร์น่ารักน่ารักอะไรแบบนี้เนาะ ก็เหมือนกันกับพวกรุ่น Infinix ทั่วๆไปนะฮะ สามารถที่จะถ่ายมุมกว้างได้ อ่า ประมาณนี้ มาดูกันในส่วนของรูปถ่ายกันหน่อยนะครับ กับความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลเนาะ มาดูกันที่กล้องหลังกันก่อนเลย รายละเอียดความคมชัดนะฮะ ถ้าเป็นการถ่ายในที่ที่แสงเยอะๆเนี่ย ก็ถือว่าทำได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คอนทราสต์สำหรับรุ่นนี้ผมถือว่าค่อนข้างที่จะจัดมากนะครับ สีค่อนข้างสดดีทีเดียว อันนี้ถ่ายไข่เป็ดในตู้เย็นนะ รายละเอียดความคมชัดจะประมาณนี้นะฮะ ส่วนรูปนี้นะครับเป็นการถ่ายกระดาษที่ลูกของผมเนี่ยระบายสีเอาไว้เนาะ ซูมรายละเอียดกันหน่อยนะครับ ก็เห็นรายละเอียดได้ค่อนข้างชัดเจนนะ พวกลายเส้นอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ละแผ่นก็ยังเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจนอยู่นะ นี่ ส่วนรูปนี้ถ่ายบริเวณหน้าบ้านนะครับ ท้องฟ้าเนี่ยอาจจะเป็นสีจ้าๆเกินจริงไปสักหน่อยนึงนะ รายละเอียดของพวกต้นไม้เนี่ยสีสันก็ค่อนข้างที่จะสดดีนะครับ อย่างที่บอกไปนะว่ารุ่นนี้คอนทราสต์ของสีเนี่ยค่อนข้างจัดนะครับ รูปนี้เป็นการถ่ายบล็อกอิฐนะฮะ สีสันนี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลย รุ่นนี้สีสดมาก รายละเอียดความคมชัดถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ชัดมากเลย ถ่ายระยะใกล้ไม่ค่อยมีปัญหานะ นี่คือกล้องหน้านะครับ ถ่ายด้วยโหมด Beauty นะ ไม่ได้ปรับแต่งการตั้งค่าอะไรทั้งสิ้นนะ เกลี่ยผิวหน้าได้ค่อนข้างดีนะ ตัวนี้ผมไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะ เกลี่ยรอยหลุมสิวอะไรแบบนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับ รอยย่นบนหน้าผากก็อาจจะเห็นบ้างนะ ถ้าใครต้องการที่แบบว่าจะเรียบเนียนมากกว่านี้ก็สามารถที่จะไปปรับแต่งเพิ่ม Beauty ได้นะครับ อ่า ตัวนี้ถ่ายอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อ่า เฮ้ย รูปนี้ถ่ายแล้วหล่อเนี่ย ดูสิ Beauty เขาเกลี่ยได้ค่อนข้างดีนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอประมาณนี้ละกันนะฮะ พรีวิวแกะกล่องอาจจะเป็นพอเป็นน้ำจิ้มเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ test มาแบบเต็มๆให้ดูอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ ใครยังไม่กด subscribe ฝากกดติดตามด้วยแล้วกัน เวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแบบนี้มาจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ